ผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในโครงการนะคะสายใยรักวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถนะคะ บรมราชชนนีพันปีหลวง
ท่านครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเตี้ยนะครับผู้ปกครอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเตี้ยทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับวันแม่ ของ ของ ร่วมการร่วมงานวันแม่นะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะครับเนื่องจากว่าวันแม่นะครับเป็นกิจกรรมนะครับส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้กับเด็กๆนะครับในเรื่องความกตัญญูกตเวทีนะครับเพราะว่านานๆครั้งนะครับเราหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้นะครับก็ถือว่าเรามา เริ่มสายใยรักนะครับระหว่างพวกระหว่างแม่กับลูกนะครับผู้ปกครองกับ บุตรบุตรนะครับของเราในวันนี้นะครับวันนี้นะครับทางศูนย์ของเราก็จะมีพิธีนะครับขอขมาแม่นะครับให้ลูกๆของเรานี้ มีความรู้สึกว่าคุณแม่นี้มี มีบุญคุณกับเรานะครับมีบุญคุณกับเรานะครับแล้วก็จะเป็นการขอขมานะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ ลูกๆของเรานี้นะครับระลึกถึงระลึกนะครับในเรื่องความ ความกตัญญูกตเวทีนะครับให้กับคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีนะครับแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็น เป็นเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับให้ ผู้ปกครองนะครับของของเรานี้ได้มีส่วนร่วมนะครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกับศูนย์นะครับแล้วก็จะได้จะ ได้ มีความรักมักคุ้นเคยนะครับกับคุณครูของเรานะครับมีเรื่องอะไรเราก็จะสามารถที่จะเสนอแนะนะครับเพื่อที่จะ ปรับปรุงนะครับในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์ของเรานะครับให้มันดียิ่งขึ้นไปเนาะให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อประโยชน์นะครับกับลูกๆหลานของเรานะครับเพราะว่าลูกๆหลานของเราในช่วงนี้นะครับในช่วงอายุ แรกเกิดถึงห้าปีนี้นะครับสมองนะครับจะว่างเปล่านะครับจะว่างเปล่าพร้อมที่จะรับเอาประสบการณ์และก็วิธีความคิดวิธีความรู้ต่างๆเข้ามาได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้เกิดถึงห้าปีนะครับถือว่าเป็นในช่วงที่สำคัญนะครับเด็กจะฉลาดนะครับหรือจะไม่ฉลาดนะครับในช่วงนี้มีโอกาสมากมีเปอร์เซ็นต์มากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คุณครูนะครับศูนย์ของเรานะครับก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนานะครับ ให้ ไปพร้อมๆกันทั้งสี่ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะครับอารมณ์สังคมนะครับ และก็สติปัญญาจิตใจนะครับทั้งสี่ด้านนี้ไปพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เราก็มาพัฒนา เด็กๆของเรานะครับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อผู้บังเกิดเกล้านะครับทางศูนย์ของเราก็จะมีพิธีนะครับขอขมาแม่นะครับขอขมาแม่นะครับเป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้บุตรของเรานี้นะครับระลึกถึง คุณงามความดีระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าคุณแม่นี้มีเป็นบุพการีแล้วก็เป็นผู้ให้กำเนิดแก่เรานะครับเป็นผู้มีความสำคัญต่อชีวิตเรานะครับวันนี้เราก็จะ มาให้ดูให้กับลูกๆหลานของเราได้ขอขมานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมให้กับลูกๆของเราให้กับมาอวยพรให้กับลูกๆของเราได้พบกับสิ่งที่เจริญเจริญนะครับไม่ว่าเจริญด้วยทรัพย์เจริญเจริญด้วยอายุวันนะเจริญด้วย ไม่ไม่ให้มีโรคมีภัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับวันนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาอวยพรนะครับมาอวยพรให้กับลูกๆของเรานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอเปิดโครงการนะครับ โครงการสายใยรักวันแม่แห่งชาตินะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าเตี้ยของเราบ้านป่าเตี้ยของเรานะครับ ก็ขอเปิดโครงการนะครับณ บัดนี้นะครับ นะโมตัสสะว่านะโมพร้อมกันอ้อได้ไหมได้ไหม อ่ะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วต่อแม่ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้แม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด อ้าวแม่กล่าวได้บ้างกรรมใด ที่ลูกกระทำแล้ว ต่อแม่ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ แม่ขออโหสิกรรม ให้แก่ลูก ขอให้ลูก พบแต่ความเจริญ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อามอบให้แม่มอบให้แม่มอบดอกไม้ให้แม่ มอบให้มอบดอกไม้ให้แม่ อ่ามอบมอบมอบดอกไม้ให้แม่ อากราบกราบสามครั้ง มอบดอกไม้ดอกไม้แล้วก็กราบสามครั้งอ่า กราบล ออ่าเก่ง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 มากเลยเก่งมากเลย